สบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เวลาหกโมงกับอีกสิบนาทีครับพี่น้อง บรรยากาศ ความพร้อมของเราครับ เหลือตั้งแต่ ขึ้นคานหน้าเท่านั้นครับ ขึ้นคานหน้าติดไฟ ติดไฟก็ใกล้สิแล้วแล้วครับ ไฟเปิดแล้ว สัญญาณไฟเปิดเริ่มสตาร์ทเครื่องปั่นหกโมงแลงครับ อากาศดีครับ ค่อนข้างไปทางหนาวทางเย็นพู้นล่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงครับ นี่คือสิแม่นทางคณะกรรมการผู้ ดำเนินงานเพิ่น ประชุมปรึกษาหารือวางระบบงานแล้วครับ ข่าวดีล่าสุดเพิ่นขายบัตรแข็ง ขายบัตรล่วงหน้าได้ห้าพันใบแล้วพี่น้องโอ้ยสุดยอดแฮง สุดยอดสุดยอดขายได้ห้าพันใบแล้วโอ้ย หายใจโล่ง แต่เพิ่นว่ามื้อแลงคนอาญะแท้ว่าซั่นอาญะจั่งใดก็อาญะ เป็นงาน งานอิหยังเนาะแต่ว่างานเพิ่นแล้วไป ตั้งแต่วันที่สิบแปดสิบเก้าแล้วเดะพี่น้อง ทีนี้ เพิ่นอยากได้หมอลำก็เลยให้หมอลำหามื้อให้ครับก็เลยได้ว่างมื้อนี้ เป็นงานแบบไอ้นี่แหละครับของดี มันแก้วบรบืออิหยังสักอย่างนี่แหละครับ แต่ว่างานจบไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วครับ นี่ครับทีมไลฟ์สดเฮาก็ได้ ทีมจูดี้ จูดี้ทีมไลฟ์สด
โอ้ยเอาเลยค่ะเอาไปหันละ โอ้ยยากของมูหนูยกขวดสู้กันกินก็ได้
บุย
หนูยกสดเลย
น้ำปานะ บรรยากาศหน้างานครับ
ต้องซื้อไม่แต่ แม่นจ้ะลืมที่ทำงานนะ
มาเบิ่งอยู่
ถ่ายรูปลงบ่ได้จ้ะ
ลืมลืมบัตรก็ต้องลงทุนใหม่แต่แล้วครับ
มาหาหมดผมอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เออทำนั่นแหละไปไป
ขอบคุณค่ะ
เอาเทศบาลบ่
ว่าของอบตจ้ะ
นะครับพี่น้อง บรรยากาศหน้างาน บรรยากาศหน้างานตอนนี้ครับพ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าแม่ขายเตรียมแล้วครับ ที่หน้าที่ทางหน้าก็มีเนี่ยพี่น้องมองถนนครับเป็น ตลาดแลงครับอยู่ฝั่งพูนฝั่งเซเว่นนู่นครับ แต่นี่เป็นบรรยากาศร้านค้าอยู่หน้างานครับ บรรยากาศร้านค้าหน้างานเด้อนี่ครับ ส่วนของโย ฝั่งพุ่นเป็นตลาดแลงครับตลาดโต้รุ่ง มามวนน้ำกันพี่น้องสอดแจ้งครับสอดแจ้งโคโลครับคืนนี้ สนามโรงเรียนบ้านบรบือ ในตัวอำเภอบรบือเลยพี่น้องครับ อำเภอบรบือเลยบ่แม่นอำเภอจระบีเด้อ ที่พอแหลมแล้วว่าอำเภอจระบีพะนะแล้วว่า เกือบถึกๆครับสี่สิบบาท พาพี่น้องย่างไปเบิ่ง หน้าประตูทางเข้า ถนนครับ มันมีอะไรบ้าง ผู้จัดคณะกรรมการผู้จัดงานเพิ่นว่า คืนนี้คนต้องเกินห้าพันขึ้นครับ คนเกินแน่นอนเพิ่นรับเพิ่นยืนยันมาสินะครับเกินเกินแน่นอนยังไงก็เกินห้าพันครับ ส่วนสิหกเจ็ดพันอันนั้น จักสิฮอดบ่ฮอดแต่ว่าห้าพันนี่เพิ่นว่าถึงแน่นอนเกินแน่นอน นี่ครับบรรยากาศตลาดโต้รุ่งฝั่งนี้ครับ ตรงข้ามโรงเรียน บ้านบรบือพี่น้อง ฝั่งพุ่นเป็นตลาดโต้รุ่งครับ ไปมาจับใจสะดวกครับพี่น้อง เซเว่น บิ๊กซีมินิเอาความเจริญเข้ามาทุกย่อมหยาแล้วล่ะซุมื้อนี้ อำเภอไหนก็มีทุกหม่อง นอกจากอำเภอแล้วหมู่บ้านใดที่เจริญก็มีคือกันครับเซเว่น แล้วก็อีหยังก็กำลังมาอยู่นี่ซีเจ นี่อยู่สู่หม่องสู่บ่อนเอารถขี่รถไปไสก็เห็นหมด อำเภอบรบือก็เป็นอำเภอหนึ่งที่เป็นอำเภอใหญ่เติบอยู่นี่พี่น้องของจังหวัดมหาสารคาม อำเภอใหญ่ตามที่ผู้ขาไปหูไปเห็นมาของสารคามมีพยัคฆ์ พยัคฆ์สถานที่ท่องเที่ยวจังอำเภอนาดูนก็เจริญครับ มีพระบรมธาตุนาดูนนะ พุทธมณฑลอีสานนะครับอันนั้นก็เจริญครับ นี่ นี่บรบือนาเสียกครับ นาเสียก กลางๆครับ เชียงยืนอันหนึ่ง อำเภอติดจังหวัดขอนแก่นอันนั้นอันนั้นเจริญครับ อำเภอเชียงยืน นี่นะครับว่าปีกะ ว่าปีกะกลางๆครับ บรบือ โรงเรียนบ้านบรบือครับ บรบือลาดผดุง นี่ครับ เวทีเขาเปิดไฟแล้วพี่น้องแดงใจไว้แล้วครับข้างใน ตอนนี้แดงใจวายแล้วครับข้างในครับ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับ บริเวณถนน อันนี้ว่าแม่นว่าแม่นถนนเส้นหลักที่รถแล่นไปไหนนี่ครับ เส้นหลักแล่นก็คือ เส้นตรงมาจาก มาจากบ้านไผ่แล้วเข้าสารคามนะครับเส้นนั้นเส้นนั้นเป็นเส้นหลักเส้นนั้นเส้นรถแล่นหลายครับ จากบ้านไผ่แล้วก็ มาฮอดไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายไปสารคาม ถ้าตรงไปวาปีครับ ถนนเส้นนั้นเป็นถนนใหญ่หกเลน บางช่วงมีแปดเลนครับช่วงเลาะๆในไฟแดงก็เป็นแปดเลนครับเจริญครับหมองหัน เวทีเปิดไฟแล้วครับแดงใจวายแล้วครับนะ เทิงเวทีเฮาแดงใจวายแล้วครับ สิลม เตะสายไฟ บรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องหกโมงกว่า ร้านค้าก็บ่ถึงกับหลายแหละครับพี่น้อง ก็น่าสิ เป็นเพราะสภาพอากาศนั่นแหละแม่ค้าก็เลยบ่มา แล้วบ่เป็นหยังดอกเพอฟังทางฟังตรงข้ามเป็นตลาดโต้รุ่งอยู่ ข้างในโอ้เพิ่นเข้ามาข้างในก็หลายร้านอยู่ครับ หกเจ็ดร้าน อันนี้ครับยังก็ขึ้นคานไฟหน้าครับ ล่าสุด โอ้ยอากาศดีพี่น้อง อากาศดี ช่วงหกโมงกว่า เนี่ยบรรยากาศขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนๆ